เอาครับผมเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเอามื้อนี้มา ติดตามแนวทางปู่ห้าเจ็ดแปดครับผมวันนี้ เนาะได้ยินข่าวว่า เลขขันน้ำมนต์มาแล้วเนาะ หรือว่าเลขลับปู่ที่มีความคืบหน้าอิหยังบ่ เนาะ สำหรับมื้อนี้เดินทางมาพี่น้องรอติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะ ไปกับ นมัสการปู่นำกันครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ มาเบิ่งว่าปู่สิฝันไปรอติดตามนำกันครับครับผม เอาพี่น้อง กราบนมัสการครับปู่ครับ เนาะ เลขขันน้ำมนต์มาแล้วปู่
ครับ
โอ้
ผู้เพิ่นเฮ็ด
เลขขันน้ำมนต์
จับออกจากขันน้ำมนต์มาให้แล้ว
จับมาให้ด้วย
จับมาแล้วจับออกจากขันน้ำมนต์
ครับผม อ่ะ
คนที่เพิ่นทับนั่นละ
งวดว่าหันงวดว่าหันสี่เจ็ดแกพี่เนี่ยปูเนาะ
อาจารย์ มี
อ่าอยู่ในขันน้ำมนต์
มานี่เพิ่นจับออกมาให้มัน
ก่อนหน้านั้นเพิ่นจะจับให้อันหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้าเก้าเนาะปูเนาะ
เออ ว่าหันมันเข้าตด
ครับ
มานี่จับมา หนึ่งเก้า สี่ แปดเจ็ดเก้า
อืม
ถึงมันมาตรงมันก็ตดถือตดคือเก่าเลขยุ่นนี่ล่ะ
โอ้มันออกสงวัดเนาะปูเนาะ
อ่า สี่แปดศูนย์นี่ละเพิ่นดึงออกมาให้มีตอนนี้
อื ม อ๋อพี่น้อง แคปหน้าจอด่วนครับ
จากคันน้ำมนต์นี่ แต่ว่าเลขนั่น
เป็นไรปู
มันผัดดินตัวนี้ถ้าเด้
เด่นตัวไหน
เลขมันเด่นตัวนี้อาจจะออกเก้าแปดเจ็ดก็ได้
<laughs> จะเตะดีว่าปู
อ่า อาจจะออกเก้าแปดเจ็ดก็ได้
อืม อ
หรือว่าคันืแปดศูนย์ผัดบดเปลี่ยนยากสี่ศูนย์ผัดกากบาทตรงกันแล้ว
ม โอ้ เอาพี่น้องเลขขันน้ำมนต์มาแล้วเด้อ เนาะ แต่ว่ามาฟังว่าปูสิมักตัวใดปูสิชอบตัวใด
อืม
รอติดตาม
มันจับออกมาให้มีเท่านี้
อื
มานี่
ม
เลข มาเบิ่งเลขตัวนี้บาดนี้
ตัวใดปู
งวดก้อนนี่มันก็มันก็เขาเนี่ยมาที่เจเดตลากบัดนี้ เลขตาราง
อืม เลขตาราง
สอง แปด สี่ หก เจ็ด เก้า ที่มันเข่าในเลขตารางมันจับมานั่น
ครับ
มันที่มีมีแปดมีเจ็ดมีเก้านั่นบ่นี่
ครับผม
นี่เข่าในเลขตารางนี่
โอ้มีเจ็ด มีแปดมีเก้า
เออนี่เข่าในเลขตาราง
ครับผม อืมพี่น้อง เนาะ เห็นชัดป่ะครับ
นี่คือเลขตารางนี่แหละ
โอ้เลขตารางเอาเอาออกมา
งวดก่อนเขาสี่เจ็ด งวดก้อนนี่เขาสี่เจ็ดนี่เลขตารางงวดก้อนนี่ มันเขาสี่เจ็ดเห็นมั้ย
โอ้งวดก่อน
นะก็บอกว่างวดนี้นั่นเจ็ดหลักหน่วยงวดนี้กันงวดงวดงวดนี้ก็เจ็ดหลักหน่วยอีกนะ เจ็ดอยู่หลักหน่วย
ครับผม
คันไปเก้าเจ็ดก็แสดงว่าออกล่างได้นี่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดออกล่างได้ หกดับล่างสองดับล่าง แปดเจ็ดไปล่างก็ได้นะ
ครับผม
อืมไปล่างได้
โอ้
เจ็ดอยู่หลักหน่วยล่างบอกใครก็ได้
เจ็ดหลักหน่วยล่าง
นะเจ็ดอยู่หลักหน่วยล่างตัวเดียว
ครับผม อืม
บางหันงวดก้อนก็บอกว่าเนี่ยตาล่างเนี่ยยิ่งเจ็ดกับศูนย์มันบ่
ครับ
ออกมามันก็ใส่เจ็ดเห็นบ่บัดนี้เจ็ดตัวเดียวบัดนี้
โอ้
หน่วยล่างเจ็ดตัวเดียวจับใส่เลย
ครับผม
สี่เจ็ดก็ออกไปแล้ว สองเจ็ด เบื้องที่เฮ็ดให้เบื้องบาดนี่
น่า
ว่ามันสิกากบาทนี่มันสิโกงตัวใด กากบาทนี่ มันบ่ออกมันจะออกเพี้ยนเพี้ยนไป
ครับผม
ออกเก้า หนึ่งเก้า เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
ครับผม
นี่ละโกงกับบ่ออก
<laughs> อ
คือมันืจะเป็น
ม จะสิบ่ปัว มาบ่
สองเจ็ดก็ได้เพราะว่าเจ็ดอยู่หลักหน่วยล่างบอกให้ได้เจ็ดอยู่หลักหน่วยล่าง
เจ็ดหลักหน่วยล่าง
อืมอืมเก้าเจ็ดก็ได้ที่เจ็ดออก้ไปแล้ว
โอ โอเค
คือสิเป็นแปดเจ็ดก็ได้
อืม
หลักหน่วยล่างก็คือเห็นในเมืองแล้ว
ครับผม
เจ็ดอยู่หลักหน่วย
เอาพี่น้องเนาะโอไปละปิวลมแรงครับ
ล่ม อีหยังละมือนี่ล่มซ่าหยังละมือนี่
ลอง เอาลมซา <laughs> เอา
<laughs> ล่มดีเบิดมือจังมาเท่านี่
ครับ อ่าเอาพี่น้องเนาะ
นี่ละ จับเอามาให้นะ
ครับผม แคปหน้าจอด่วน
จากขันน้ำมนต์น่ะ ผู้พันเฮ็ดน่ะ สองงวดแล้วได้พันจำไม่จังงวดก้อนเขาล่าง
ครับ
ห้าแปด
ครับผม
งวดมาหันน่ะเข้าบน
อื
เข้าบนว่าหันเข้าบนแต่ว่า
ม
หนึ่งห้าเก้ามันออกห้า
ครับผม
หนึ่งเก้าเออมานี่พระเจ้ามาให้มิเท่านี้ตามหางนี่
อ่า ครับ
จะว่าคู่ไหนเราละที่ตูดคู่ไหนเราละ
โอ้พี่น้อง
นี่แน่ๆเลย เขาเลขสองเจ็ดกับแปดเป็นบ่เลขสองมีเจ็ดกับแปด
เลขซองเลขซองละหมื่นก็มาเจ็ดกับแปด มันก็มาตรงกันด้วย ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อ่า
เลขตารางเนี่ยเจ็ดอยู่หลักหน่วยล่าง
ครับ
หกเจ็ดหกกับว่าไรสองกับว่าไรสี่ก็ออกไปแล้ว
อืม ครับ อืม
ระวังตัวระวังขันแปดเจ็ดบ่ไปบนก็ออกล่างทันทีแล้วล่ะ
<laughs> อ
ตัวระวังที่สุดก็คือแปดเจ็ดขัดแปดเจ็ดบ่ไปบนออกตารางทันทีเลย
ืม โอ
นี่ละ
้ ระวังนะพี่น้องเด้อแปดเจ็ด เนาะ อันนี้เลขคาร์ดมอนที่เพิ่นจับมาให้เนาะเพิ่นจับมาให้หนึ่งเก้าสี่เนาะสี่แปดศูนย์ แปดเจ็ดเก้า อ่าก็มาตรงเลขซองละหมื่นเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดแปดแปด
มันออกมันอาจจะเป็นเก้าก็ได้เก้าแปดเจ็ดก็ได้หรือว่ามันจะเป็นเก้าเจ็ดตารางก็ได้
ครับผม อ
แปดืเจ็ดตารางก็ได้อยู่ในตารางเลขเจ็ดอยู่หลังหน่วย
ม อ่าก็ เด็กตารางกันมามามาคล้ายๆกันมาตรงๆกันนะพี่น้องเนาะบนนี้ไก่กันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะเลขตาราง
คันว่าศูนย์เจ็ดคือบ่มีอยู่นี่บัดนี้
ศูนย์บ่มีติปัว
พวก เออมันบ่มีศูนย์อยู่นี่
โอ
ว่าน่ะมันเขาสี่เจ็ดอยู่นี่
้ ครับผม โอ้งวดนี้ตารางบ่มีศูนย์
แต่ว่าก็มัก มักศูนย์เจ็ดพุ่นละ
อ่า
ล่างหลักสิบล่างมีศูนย์สองหก
เอาส่วนตัวปูเตี้ย
ฮะ
ส่วนส่วนตัวปูมักศูนย์เจ็ด
มักศูนย์เจ็ดเลข
อืม
แต่ว่าเลขตารางนั่นเทียบว่าเขาบนนั่นเทียบกับไปล่าง
ครับผม
ตารางเนี่ย
ครับ
นั่นเทียบเขาบนแล้วว่าเขาล่างเขาล่างแล้วว่าเขาบน
ครับ
บางหันมันมีแต่สี่เจ็ดมีตารางมันบ่มีบน
อืม
อันนี้เกิดว่ามันเขาบน
ครับผม
เก้าแปดเจ็ดคือมันปรากฏบ้านนี่ดิ
<laughs> สามตัวเลยตีปัว
จ้าแปดเจ็ดเก้าเก้าแปดเจ็ดเกิดว่าเขาบนย่านเจ็ดบนเจ็ดล่างกับพวกนั้น
อืม อืมอืม ว้ายพี่น้องเอ้ยทิศทางแนวทางงวดนี้สิเป็นได้ไรน้อ
ล่างเนี่ยขันตัดจะตัดตรงนี้ตัดล่าง
ได้ตัด
ตัดล่าง
ครับ
ตัดล่าง
โน่ตัด
เหลือเท่านี้แล้วนี่เหลือสามตัวนี่
เจ็ดแปดเก้า
มันไปเจ็ดนี่ตัดมาได้เจ็ดนี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อ
ครับผม
ตัดมาได้
โอ้ พระเอกวิ่งเจ็ดจะวิ่งไงได้อพี่น้องเด้อ
นี่เหลือตัวนี้
อืม
อาจจะออกแปดเจ็ดล่างก็ได้แปดเจ็ดบนก็ได้เก้าเจ็ดล่างก็ได้
อืม
เก้าเจ็ดบนก็ได้เก้าเจ็ดล่างก็ได้อยู่ในนี่ละนี่ตัวนี้
ครับผม
คือกันก็เลยตาราง
อืม เอาพี่น้อง ห้ามกระพริบตาครับผมเนาะเลขขันน้ำมนต์ก็จับคู่มาให้ด้วย เนาะอ่า เลขตาราง ก็มาแล้วเนาะปูตัดให้เหลือแค่นั้น
เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ย่ำมันไปจังซี่เลยย่ำมันศูนย์แปด
อืม
ตรงกันมันจะออกยาก
ศูนย์แปดแปดศูนย์ตีปู
ย่ำมันไปจังซี่เลย
อืม อืม เออศูนย์แปดแปดศูนย์
แปดศูนย์เนี่ยตัวระวังสี่แปดศูนย์เนี่ยงามเรียกขันน้ำมนต์น่ะ
อืม งามเลยตีปู แต่ว่าส่วนตัวปูก็มักเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เรียกอยู่นี่ต้องเข่า ต้องเข่าคู่ใดคู่หนึ่ง
อืม
เจ็ดอยู่หลักหน่วยล่าง
อืม เจ็ดหลักหน่วยล่างเลยพี่น้องเด้อฟังดีๆปูย้ำให้แล้ว ล่มก็แห้งเลยพี่น้องเอามือจับไว้ยันยันอยู่
ยืนเขียนไทยแล้วอยู่หลักหน่วยล่างถ้าจะวิ่งวิ่งเจ็ดไปเลยตัวเดียวล่าง
ครับผม อืม อืม
วิ่งเจ็ดไปเลย
ครับ วิ่งเจ็ดบนล่างได้เลยครับผม
หนึ่ง เก้าหกเนี่ยมันก็บ่ผิดหรอก เจ็ด สองได้ศูนย์หลักหน่วยล่างได้นี่
ครับ
มันก็มาสี่เจ็ดเห็นไหมนี่
อืม
มันก็ไปออกสี่เจ็ดตาราง มันเนี่ย ห้าหนึ่งเก้า สี่ หนึ่งเก้า
ครับ
นี่หลักหน่วยล่าง
อืม
ตามที่จริงเรียกหลักหน่วยล่างเนี่ยมันก็เคยมันบ่เคยออกน้ำกันเด้
ครับผม
ขันมันบ่ออกน้ำกันเนี่ยมันก็จะไป เจ็ดตัวเดียวหลักหน่วยล่างนี่นี่ตัวเจ็ดตัวเดียวขันมันดับบ่อยู่ขันมันเป็นบ้าอีหลีคือเก้าเจ็ดตารางนี่เป็นได้
<laughs>
อ่า สี่เจ็ดตัวเก้าก็เป็นได้คือกัน
ครับผม
แต่ว่าเจ็ดอยู่หลักหน่วยล่างยืนเจ็ดเลยจับนั่นน่ะ
อืม
เนี่ยตาราง
ครับ
หนึ่งเจ็ดประกบกันกากบาล
อ่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งกับบ่มีอยู่ในนี่
สอง เออสองเจ็ดประกบกันตัวนี้อีกบัดนี้
อ่า
นี่สองเจ็ดโกงกัน
โอ้เลขตรงกัน บอก
หนึ่งเจ็ดผัดไปง่างตรงกันละนี่
อืม ครับผม
งวดก้อนน่ะว่าห้าเจ็ดมันเป็นยาก ห้าเจ็ดมันบ่ไปมันขวบมาก สี่เจ็ดปีมันขวบมากเลยห้าเจ็ดมันเป็นยาก
ดอความ
ไปตัวหนึ่งนี่ หกกับศูนย์นี่ไปตัวหนึ่งติดบนล่างนี่
อื
นี่
ม
ไปตัวนี้จะได้รถเลข
ครับผม
งวดก้อนนี่ ได้ศูนย์กับหา
อ่า
ฟาดหาไปลักร้อยเห็นมั้ง นี่
<laughs>
ไปตัวนี้จะได้ได้บอกน้ำกันเด้
ครับผม อืม
บ้านหกกับศูนย์มานี่ คันศูนย์มาเนี่ยก็ ติดเจ็ดนี่
โอ้ปู
ย่านย่านศูนย์เดี๋ยวนี้ไปตารางไปติดเจ็ดกับพวกนั้น
อืม
นั่นแหละตัวเด่นเด่นให้ก็คือลงให้ เอฟ ซี แล้วคือศูนย์เจ็ดเน้นล่างไปเลย
ศูนย์เจ็ดเน้นล่าง
อ่าตัวเดียวปล่อยตัวเดียวศูนย์เจ็ดให้เล่นตัวเดียวเลยล่างนั่นศูนย์เจ็ด
อืม อืมอืมอืมผู้เขียนเสนอไปยังอืม
ใส่ตัวเดียวเลยศูนย์เจ็ดนี่ ล่าง วิ่งเจ็ดอีกต่างหากนี่อืม
ครับ
วิ่งเจ็ดได้เด่น
อืม
ศูนย์เจ็ดล่างตัวเดียว กลับน้ำไปหาลอตเตอรี่เลย
ครับ อ๋อพี่น้อง เนาะ ชอบส่วนตัว ศูนย์เจ็ดล่างปูมักคักแล้วเนาะ
นี่ละ ไผว่าท่านแคบก็แคบเอาไว้
เออเอาแคปหน้าจอครับเลขขันน้ำมนต์
ออกจะได้คันน้ำมันนั่นแหละ
อ่าเลขขันน้ำมนต์เพิ่นจับมาให้แล้ว อ่า นอกนั้นเพิ่นก็ตัดมาให้ อ่า หนึ่งห้าแปดก็ออกห้าแปดตรงๆแล้วก็หนึ่งห้าเก้า เนาะ
ศูนย์สี่มันตุ่มกันแล้วนี่
ครับ
มันสูตรนี่มันไม่เคยออกเนี่ยตรงกันกินเพี้ยนเพี้ยน
อืม อืม อืมพี่น้องเนาะ ก็ ก็จะมีเลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขสี่เลขแปด
ต้นบอกว่าสี่แปดศูนย์
อ่านี่สี่
สี่แปดศูนย์มาเนี่ยครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นหนึ่งก็ได้พันเล่นหนึ่ง เก้าสี่หนึ่งเก้าสี่
ครับ
บ้านนี้ตัวนี้มันแปด เจ็ดเก้านี่เพิ่นประกบมาให้
อืม อืม
มันบ่เข้าเต็มมันเข้าเข้าโต๊ะต้องบังเด้อ
<laughs>
จักสิคู่ใดนั่นล่ะ
เออ อืม เอาแคปหน้าจอแล้วพี่น้องเด้ออ่าเพิ่น
เอฟซีก็ส่งให้อยู่ส่งบ่ทั่วถึงกัน
ครับมันหลายแล้วปูเนาะคนหลาย
เออมันหลาย บางคนก็บ่ได้
เออ
บ่ได้ส่งให้
พิจารณาไว้ให้เป็นแนวทางในการเสี่ยงสลากกินแบ่งครับผม
บางครั้งคือบ่ส่งให้แล้วน่ะมันส่งบ่ทั่วถึง